เดือนหน้า เราจะไปกรุงเทพแล้ว
เย
เย้้ <laughs>
สบายดี
สบายดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศเด้อ มื้อนี้อากาศหนาวหนาวพี่น้องตอนเช้าตอนนี้เนาะ 13 องศาควันออกปากพี่น้องตอนนี้เนาะหนาวพี่น้อง
แม่น หนาวแรง
แม่น ตอนเช้านี้คือสิหนาวแรงกว่าตอนแลงเนาะพี่น้อง แต่ว่าตอนกลางเว็นนี่ก็หนาวพออยู่ได้อากาศแบบกำลังดีเนาะกลางเว็น
ดีใจ
ดีใจจะได้ไปเที่ยวกรุงเทพเนาะพี่น้อง
แม่น
เดือนหน้าเนาะพี่น้องเราสิพากันไปตะลุยกรุงเทพแต่ว่า ไปแบบว่า
ไปแบบใดก็ไปท่าเบิ่งท่าชม
ถ้าติดตามชมเนาะพี่น้อง เดือนหน้าว่าเราสิไปกรุงเทพแบบใดเนาะพี่น้อง ก็คือ ไปแบบเรามีงบประมาณของเราหั้นนะพี่น้อง ไปจำกัดงบ
แม่นแล้ว
ถ้าเบิ่งว่าเราสิไปแบบใด แต่ว่าไปประมาณ3 วัน 2 คืนบ่ประมาณนี้เนาะ
ดีใจก็เพราะว่าเรานะ เกิดมาน่ะบ่เคยเห็นกรุงเทพ เห็นแต่ในละครทีวีเนาะ แล้วก็ ทะเลพี่น้อง ทะเลคือ
เรายังบ่เคยเห็นทะเลจักเทื่อ
สิ่งที่ เราน่ะอยากเห็นแล้วก็อยากสัมผัสมันเนาะ
แม่น แต่ว่าเวลาเห็นน่ะจักสิเป็นแนวใดความรู้สึกนะพี่น้อง
แล้วก็
เพราะว่าเราบ่เคยเห็นทะเลจักเทื่อเนาะ น่าจะย้านแหละพี่น้อง น่าจะกลัวเนาะ อีหลี
บ่กล้าเพราะว่า กลัวฉลาม
ไม่แบบกลัวน้ำมันมาแนมไปเป็นสุดสายตาเลยเป็นน้ำทะเลหั้นนะ
อ๋อ แม่น
เนาะ
อันที่ยิ่งไปกว่านั้นก็คือ อาหารทะเลสด
บ่รู้ว่าสิเป็นแบบใดแบบเรากำลังจินตนาการไปว่าเที่ยวกรุงเทพมันสิเป็นแบบใดน้อแบบหน้าตาเป็นจั่งใดหั้นนะ
แม่น อาหารทะเลสด น้องน้อยสิกิน โตเกียวสิกินหยัง
กินปู ปูสดๆ
น้องน้อยนะ ขอกินกุ้งทะเล กุ้งทะเลสัก
กุ้งทะเลมันเป็นยังไงเนาะปกติเคยกินแต่กุ้งขาว กุ้งเขาเอิ้นกุ้งอิหยัง
กุ้ง กุลาบ่
กุ้งขาวแล้วก็กุ้งกุลาเนาะ ไม่เคยกินแบบกุ้งทะเลจากทะเลสดๆหั้นนะ
แม่น
เราบ่รู้ว่ามันสิเป็นแนวใด
กุ้งทะเล มันสิเป็นโตแบบใหญ่ๆเพิ่นเว้า
มันเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากพี่น้อง เพราะว่าเปิดประสบการณ์เที่ยวกรุงเทพครั้งแรกในชีวิตของเราสองคนเนาะ
เฮาไปในเดือนแห่งความรักน้อง
แม่นบ่เดือน2
เดือนกุมภา
ว้าย
เดือนกุมภา
พี่น้องมื้อนี้เราก็สิพากันไปเอาอัน มักเดื่อมาให้ปลาแล้วก็มาให้งัวกิน แล้วก็สิเอาอันง่ากระทันให้แบ้เนาะพี่น้อง เอาอาหารให้สัตว์วันนี้นะพี่น้อง
แม่น เพราะว่าในช่วงนี้หั้นนะ หญ้าเพิ่นก็ตายเนาะ เหลือแต่เฟืองตัวเกียว
มันเข้าหน้าแล้งแล้วพี่น้อง หญ้าก็สิแบบ มันแดดแรงหั้นนะ หญ้าก็สิเหลืองแล้วบ่มีหญ้ากินเนาะ
แม่น แม่นแล้ว เหลือแต่เฟือง
แม่น
เฟืองงัวเพิ่นกินคุมื้อคุมื้อเพิ่นก็เบื่อเด้อตัวเกียว
แม่น
ก็เลยเอาเพิ่นออกมาแบบนี้
เพิ่นก็กินหญ้าแห้ง ส่วนแบ้เพิ่นก็กินใบมงใบไม้แบบนี้
ชื่อหยังนี่
เพิ่นก็กินใบมงใบไม้แบบนี้ไปพี่น้องน้องน้อยเอาไปมัดไว้พู้มัดไว้กินหญ้ายุบ
ชื่ออะไรลูก พี่น้อง
ก็ตายแล้ว
อย่าลืมตั้งชื่อให้แบ้น้องน้อยนะเด้อ เพิ่นฮู้เด้อพี่น้องนี่
หูยาวคืองัวเลย
ถึงลูกไม่ใช่สายเลือดในอก เป็นหยัง
หูยาว
ไป ตัวเขียว
ไปพี่น้องไปเอามักเดือเลย
ควันอย่างน้อตัวเกียว
โอ้ควันอันนี้เด้น้องน้อย มื้อนี้ รวยกับผู้บ่าวแซวนะรวย ผู้บ่าวแซวรวยแล้ว
ใส่สุดแบบนี้ตั้งอุ่นเลยพี่น้อง
แม่นเพราะว่าอากาศมันหนาวแรงเอาบ่อยู่ ชุดธรรมดาน่ะเอาบ่อยู่ มะเดื่อมะเดื่อ เอาน้องคือบ่มีล่ะ
อ้าว
เออมีอยู่ เอ้า ไปไสเบิด เดี๋ยวนี้หน่วยสุกก็มีอยู่แต่บ่หลายมื้อนั้นเรามาเอาคนมาหลาย เนาะ
หรือว่ามีคนมาเอาแล้ว
เขาสิเอาไปไสล่ะมันแก่แล้วพี่น้องเนาะ เบิ่งสิลองขึ้นไปเอาหน่วยสุกมันจัก
ควันเขาเจ้าเผาถ่านพี่น้องเอ้ย เอาขึ้นเลย เอาอีรวยก็สิขึ้นมานี่ตัวเขียว
รวยขึ้นมา
ขาดเดียวไม่ได้เลยนะ
ป้าพี่น้องตอนนั้นเรามาเอาอะนะสุกหลายแฮง แล้วก็มันหน่วยดิบก็หลายมาฮอดมีหน่วยดิบก็บ่มี
อึดแล้วเนาะบาดนี้
เออน้องน้อยเอาไม้มาดูค่ะ
โอเค
สิเอาถังเอาเลยเหนียวลงไป
งัวมันกำลังสิมากินบักเดือเฮาโอ้โห เดี๋ยวน้องน้อยสิไปลงไปเก็บก่อน อย่าพึ่งนะ
ถ่ายถ่าย
อย่านะไอ้เจ้าเด็กน้อย
ถ่ายถ่าย
มาเดือ
เอาไหมนุ่ง
โอเค นี่ไง
ไอ้งัวไอ้งัวน้องน้อย
อย่านะ อย่านะไอ้เจ้ามนุษย์ กินบ่
เอาหน่วยดิบให้งัวกินกินเลยหน่วยสุกเอาไปให้ป่าเด้อพี่น้อง ให้ป่ากินเอากินนี่
บ่กิน
ห่านบ่กิน เพิ่นกินหน่วยสุกบ่จักหนู
บ่ได้ คุณงัว เออ เพิ่นบ่กินเพิ่นเฮ็ดคือซื่อ โอ้ my god คือควันหมอกเลยเนาะแต่ว่าเป็นควันเผาถ่าน สบายใจได้งัวเพิ่นบ่กิน เพิ่นมาเบิ่งซื่อๆว่าเราเฮ็ดหยัง
หน่วยสุกน่าจะเบิดแล้วแหละ เออดีดีดี โอ้ งานนี้
เอฟเฟกต์ เหมือนหมอกเลย เผาถ่านใช้เอง
เอาเลยหนุ่มเก็บเอาเลย
ถ้าเหลือก็ขาย
ว่าง่ายนี่ <laughs> สับจะเก็บ
พอแล้วบ่
พอแล้ว เต็มพื้นเลย รวย รวย
รวยจัดการงัวแล้ว
อ้าว หนาวหนาว
รวยรวยรวย
เย็นมาก
พอแล้วเนาะ
อืม หมดละ
ดูหมอกสิ สวยไหม เพิ่นจะเผาถ่านทุกวันเลยนะ เตี้ยเตี้ย
หน้าชาเลยตอนนี้
หนาวเนาะ เราตื่นตั้งแต่5 โมงเนาะโตเกียวเนาะ
แม่น
ตี 5
หน้าชาเลย แบบไม่ต้องฉีดยาชาเลย รวยจะแม่นม่วนพี่น้องโดนๆได้ออกเฮือนเทื่อหนึ่ง รวย <laughs> รวยอันตื่นเต้นขนาดหูโดดซ้ายโดดขวา
หนาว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 
<laughs> มันสิบ่เกาะสุดน้องโตเกียวบ่พี่น้อง เออ ได้เลือดแล้ว
แพะเพิ่นคือมักกินแนวมันเป็นหนามๆ
แม่น หญ้ายุบที่เป็นหนามๆแล้วก็ต้นกระทันเนาะพี่น้องแบ้เพิ่นมักกิน ตัดเหง้าเพิ่นเลยก็ได้เนาะ
ตัดเลย
เพราะว่าอันนี้เป็นหมากกระทันส้มพี่น้อง หมากกระทันเปรี้ยว
บาดต้นไม้เฮาบ่ได้ปลูกหั้นน่ะโตเกียว คือใหญ่ไวแท้
ทั้งเขียวทั้งใหญ่เนาะ
แม่น
เฮาว่าสิพากัน พัฒนาที่ตรงนี้ปลูกไผ่เนาะพี่น้อง ต้องรอติดตามชมตอนต่อไป
โอเค ก่อนอื่นเราก็ต้องสิได้ถมดินก่อนเนาะ ถมดินให้เพิ่นสูง เพราะว่าเวลาน้ำหลากน่ะน้ำจะหลากลงมาบ่อนนี้
น้ำไหลผ่านต้องใส่ท่อเนาะ
ถูกต้อง
น้ำหลายพี่น้องต้องระวัง
แต่ว่าผีนี่ย้านโตเกียว
กันผี
อืม
กันผีปอบ
แม่นแล้ว
ผีกระสือ คนก็ยังย้านนี่พี่น้อง
อืม
น้ำมันหลาย
มีแต่แพะล่ะที่บ่ย้าน
แต่เราก็บ่เคยเห็นดอกพี่น้องเห็นแต่แบบ คนเว้า
ได้ยินแต่เพิ่นเว้า
อยู่ทางน่ะทิศน่ะ เราก็ย้านอยู่ บ่ประมาทเนาะพี่น้อง
แม่นแล้ว
แนวตาบ่เห็น
เพิ่นว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่
แม่น
เราก็บ่เคยลบหลู่อิหยังดอก
เห็นคนเว้าเราก็ย้านไว้ <laughs> ย้านไว้ก่อน เอาน้ำออกก่อน
เป็นหมากกะทันส้มทั่วไปนี่แหละ เวลาคนกินเนาะ แล้วก็มาทิ่มในใส่เพิ่นก็ป่ง ปาโธ่ พอแล้วเนาะ
ไป
จักหน่อยเพิ่นสิกินบ่เบิด
โอ้ยเกาะด่าคนติดตัดแล้ว น้อง
เกาะดากเป็ดแล้ว
ไปเอาไปให้แพะกิน
ไป
เหลาน้ำเอาอีกก่อนจับก็บ่ได้
กระชุ่มกระชวยเนาะมื้อนี้เนาะ
ใคร
เฮานี่แหละ กระชุ่มกระชวย
แบบไหน ซุ่มก็ช่วยแบบไหน
เอาแบบว่า มีความสุข
ไป
ไป
เอาน้อยถือเอากระตาล
ได้
ไปโซน น้ำแล้วเนี่ยเอาลวยไปใส่ละ ลวย
งัวเฮาก็ท่ากินอยู่เด้อ
เบิ่งเพื่อสิกินบักเดือบ่พี่น้องแต่ว่างัวคนอื่นน่ะบ่กิน มาเบิ่งงัวเฮา อันนี้เกาะได้อีกละ ตัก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  แหลนใส่รถได้พี่น้อง เพิ่นหัวใบกระทันได้นี่เพิ่นแหลนใส่เลยเอากินเลยกินโชว์กินโชว์ ฮ่านพี่น้องมีหนามแต่ว่าเพิ่นสิกินเฉพาะใบเพิ่นได้พี่น้องมันจะบ่บาดปากเพิ่นพี่น้องเพิ่นคงมาสลาดแบค่ะ ฮะเพิ่นสิกินแบบเทื่อละใบเทื่อละใบนะพี่น้องเบิ่ง
หูยาวมาก
มาจับหูหน่อย เร็วๆ มากินมากิน ปลาโตแหลมเลยเพิ่นว่ามื้อนี้ พี่น้องเพิ่นกินนะสิกินจนเบิดเลยได้ เพิ่นสิกินแบบบ่ได้หยุดเลยแบบเพิ่นมักแฮงหั้นนะ กับใบกระถินเด้อพี่น้องใบกระถินนี่เพิ่นก็มักแฮง คล้ายๆตัวอันนั้นเนาะ ตัวอูฐค่ะ
เออ
ที่เพิ่นกินน้ำนะพี่น้องเพิ่นย่ำกินน้ำนะเวลาเพิ่นเอาไปขนของเนาะเพิ่นก็ จะเอาเกลือกรอกลงไปในปากอูฐ
โอ้
แล้วก็เอาน้ำใส่ลงไปเพื่อให้อูฐน่ะบ่หิวน้ำแล้วก็ค้งความสมดุลให้อิ่ม
โอ
ตลอดเวลา พี่น้องเพิ่นย่ำกินน้ำป้าทศสามารถอยู่ได้ในทะเลทรายเนาะพี่น้องสุดยอดเลย แบ้นี่ก็ เพิ่นบ่ได้ย่ำน้ำพี่น้องแต่ว่าเพิ่นกิน พืชที่ว่าเป็นหนาม ใบกินใบของพืชที่เป็นหนาม
อืม แม่นแล้ว ถือว่าใหญ่ขึ้นอยู่เลยเนาะ ตอนที่เอามาเลี้ยงหั้นนะ ตอนที่จับมา <chuckles>
กินไหมมาเดือเอามาลองกินดิมาลองจับคนเนาะ
หน่วยสุกเด้อ
อันนั้นก่อน เออหอมเนาะ หอมแต่บ่หวานพี่น้องบางเดือ นักเด็ก ลองกิน หอมหอมห่านปลากลิ่น
กินไหม อุ๊ย กินได้
มันหอมดิ
อืม เอาไหม เอาอีก ฮะ
เอากล้องมาหน่อย กล้องเพิ่น เอา ว้ายตกเอา โอ้พี่น้องเพิ่นมักได้ เดี๋ยวให้มันสุกอีกเขาสิออกไปเอาอีกแต่ว่ามีคนเอาไปหลายแล้วเขารู้สึกว่า
อืม
ตอนนั้นมันคนมาหลายนะบางเดือนนะพี่น้องมันแก่แล้วมันแก่แล้วแต่คิดว่าสิบ่มีใครกินเอาไว้ให้มันสุกว่าซั่น
โอ้อร่อยมากมนุษย์
หอมมากเลยค่ะหอมมาก
มนุษย์ ค่ะ ตัวผู้
<laughs> หอมมากมีอีกไหมกินอันนี้เลยลูกพอแล้ว
<laughs> กินอีกกินอีก อีกหน่วยหนึ่ง
ว่าจะเอาไปให้ป่าอันนี้
โอ้โห
กินโชว์เลยโอ้ยอร่อยมากครับ หอมมาก
ฝรั่งเนาะ
มันนุ่ม มันไม่เหมือนน้ำมันนุ่ม
<laughs> โอ้ยกินแซ่บกินนัว
กินไปแต่แซ่บอะไรพี่น้อง มันมาบอกมาสู้บอก <laughs> กินไปแต่แซ่บอะไร
เอามาอีก ไอ้เจ้ามนุษย์
ยำไปแต่แซ่บอะไร หูก็ยาวๆโอ้ย นี่แหละเขาเอิ้นบักงัวพันธุ์นั่น
อืม
ทุกพี่น้อง กินไปแต่แซ่บแต่นัวอะไรเอ้า ยังยำยังบ่เบิดบ่กิน เอาหน่วยดิบให้เพิ่นกินดูเพิ่นสิกินบ่
กรอบขนาดแล้วหน่วยดิบอ่ะ
เอาโซ FC เนี่ยโซ FC ว่ามันกรอบเอานี่เร็วๆอันนี้เอาหน่วยแดงซะเอาเร็วๆเร็วๆฮะอยู่พี่ นำนงน้อยไปบัดนี้เอามาพี่
เอา
ดักเด็กดักเด็กดักเด็กอันนี้
กินได้บ่
ใหญ่พุ่นบ่เอา มีดเอามีดมาปาดบ่
เพิ่นย่ำบ่ได้ได้
เด็กมันแตกแล้วตบโหลด มันหน่วยใหญ่มันแข็งเนาะพี่น้องบางเดือ โซนก็ตุ้ยตุ้ยพี่น้องเดี๋ยวทำมันให้โซนแล้ว
ต้องได้โชว์ เตงเตง
พอแล้วหนู โสนไม่ชอบอาบน้ำแต่ดูสะอาดตลอดเวลา ใช่ไหมโสน
ใช่ใช่ใช่
กินบ่ ห่าน กินได้พี่น้อง เอาซิมหน่วยซุก คันแค้นก็บ่เป็นหยังพี่น้องย้อนว่า น้ำบ่อึดในหนอง ยำตบตบตบเลย กินไปตาแซ่บตานัวแท้เอายำยำ ไม่มีทางเลือก หญ้ามันไม่มีกินแล้วช่วงนี้ ไม่มีทางเลือกกินอะไรก็กิน ใช่ไหม เอากินกิน
อื้อหือ แดดเริ่มออกแล้วกะเริ่มบ่หนาวแล้วบาดนี้
โสดเอา ถูก ดุกดิกนะสิกินทุกอย่างบ่ได้เลยดุกดิกเอ้ย เอาไปให้ป่าพี่น้องหน่วยซุกเพิ่น หน่วยดิบให้งัวกิน งัวนี่บ่ว่าหมากไม้สิแข็งส่ำใดมันก็หย่ำได้พี่น้อง แม่เพิ่นว่าอยากได้ต้นมะเดื่ออยู่แคมหนองเนาะมันมีมะเดื่อต้นหนึ่งมันเกิดเองพี่น้องสิเอามาใส่ริมสระ เพราะว่าเวลามะเดื่อสุกนะมันก็สิตกลงไปให้ปลากินเนาะ โซน อิหยังค่ะอิหยังค่ะโอ้ย <laughs> ป้าเอามะเดื่อไปให้ปลากิน พี่น้องเฮาสิไปเที่ยวกรุงเทพช่วยแนะนำสถานที่แน่เนาะ ว่าทะเล ตรงใดที่แบบว่ามันมีอาหารทะเลขายอยู่ริมทะเลนะพี่น้องแล้วก็ บ่อนใดที่ว่าเป็นตาเที่ยวแถวกรุงเทพนะพี่น้อง
โอเค
ลองแนะนำเฮามาเบิ่งหน่อยเด้อเดี๋ยวเฮาสิเข้าไปหาข้อมูลก่อนเนาะพี่น้องว่า บ่อนใดบ่อนใดบ่อนใดหั้นนะเนาะ
แม่นแล้ว
เดี๋ยวช่วยแนะนำเฮาแหน่พี่น้อง
แต่ที่รู้ก็คือเรารู้แล้วว่ามอเตอร์เวย์คือ
ทางด่วน
เยี่ยม <laughs> ไป
พี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามกดแชร์เด้อและที่สำคัญบอกกดข้ามโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวสาวลาวเซโน Family พี่น้องสบายดี
สบายดี
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย